ก็สวัสดีนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนแบต Samsung A สิบสี่ นะครับ ก็คือแบตมันบวมแล้วก็ดันจอหลุดออกมานะครับ ก็ คนที่มาให้ทำก็ติดเทปไว้ก่อนนะครับ ก็อย่างแรกครับถอดถาดซิมนะครับผม เพื่อที่จะเอาฝาหลังออก แล้วก็ไล่ตั้งแต่ถาดซิม ไปเลยนะครับ แล้วก็ลูดไปครับ ลูดให้รอบเครื่องเลยนะครับ ลูดไปครับ อ่า ส่วนตรงนี้ครับเทปเอาออกนะครับ เพราะว่าเขารัดมาจอมันอ้ามาเลยนะครับ จอ จอมันหลุดมานะครับ ตัวนี้อันตรายนะครับ เวลาเรา แบตบวมครับ ต้องเปลี่ยนแบตเลย เพราะว่าสายแพรมันอยู่ข้างหลังแบตนะครับ แล้วก็เปิดฝามาระวังสายแพรขาดนะครับ เพราะว่ามีสายแพรสแกนนิ้วนะครับ เราก็ให้คู่วางไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อตออกให้หมดนะครับ น็อตซัมซุงก็มีขนาด รุ่นนี้ก็เท่ากัน ทุกตัวเลยนะครับ ก็ ไล่ขันออกให้หมดนะครับ ปนกันได้เลยน็อตตัวนี้ครับ แล้วก็มันจะมีล็อกของมันนะครับ ให้ค่อยๆแซะมันออกนะครับ แล้วก็เอาสายแพรที่ผมขึ้นไว้นะครับปลดมันออกมานะครับ แล้วก็ใส่แพรแบตนะครับ เพื่อตัดไฟอ่า ส่วนตรงนี้ครับจะเป็นสายแพรจอนะครับ ที่อยู่ข้างหลังแบตนะครับ ถ้าแบตมันบวมเยอะมากๆครับสายแพรมีปัญหาแน่ บางทีมันก็เอ่อซ็อกเก็ตหน้าจออาจจะพังได้ครับ เพราะว่าแบตมันดันดันมาเรื่อยๆนะครับ ข้างๆเนี่ยจะเป็นตัวรัดแบตนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเอาตัวรัดแบตออกนะครับ เพื่อทำการดึงแบตมันออกนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนสติกเกอร์ครับเพื่อนๆ ให้รูดมันออกมานะครับ แล้วก็ดึงแบตออกมาได้เลยนะครับผม แบตตัวนี้บวมเป่งมากครับ แบตทุกเครื่องครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ปัญหาของรุ่นนั้นๆ อย่าง Samsung เอ ศูนย์ สอง เอส เนี่ยครับ แบตจะบวมมาหลายๆเครื่องครับผมเจอมาครับ มันก็จะบวมมาไวมากเลยนะครับ แล้วก็ใส่สายแพรนะครับ รุ่น เอ ศูนย์ สอง เอส ก็ใส่แพรอยู่ด้านบนนะครับ เวลาแบตบวมก็ต้องรีบเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวมันจะลามเอาครับ จากที่เราจะเปลี่ยนแบตนะครับ เราต้องไปเปลี่ยนจออีกด้วยนะครับ มันก็จะเสี่ยงนะครับ แล้วก็ใส่สายแพรสแกนนิ้วนะครับ แล้วก็ ขันน็อตเข้าให้หมดนะครับผม รุ่นนี้ครับก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูก็เป็นแนวทางนะครับผม แล้วก็ขันน็อตให้เข้าให้หมดเลยนะครับผม ดูเป็นแนวทางนะครับ เออ ถ้าดูแล้ว อุ้ย ทำไมพี่เขาทำง่ายจัง เออ ลอง เออ ลองมาทำมั่งดิ อืม นะครับ แต่ถ้าทำได้ผมก็ดีใจไปด้วยนะครับ มันก็เป็นแนวทางนะครับ แล้วผมก็ให้ความรู้นะครับ เออ ถ้าทำได้ผมดีใจ ก็ ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆ เอ่อ รุ่นนี้นะครับ ถ้าแบตบวมนะครับ ก็ ลองดู ถ้าทำได้ก็อาจจะสั่งของ TikTok Lazada นะครับ แต่ถ้าก่อนจะซื้อของครับ เพื่อนๆก็ต้อง ลองดูรีวิวด้วยนะครับ ว่า เอ้ย ร้านนั้นสินค้าเคลมได้ไหม ถ้าแบตมีปัญหาเคลมได้ไหมนะครับผม ก็โอเควันนี้ผมก็สวัสดีนะครับ ก็ขอให้ทำได้กันทุกคน สวัสดีครับ